สวัสดีครับ ผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม มื้อนี้เพิ่งเลิกงานครับ ตอนนี้เวลาที่อิสราเอลประมาณ 5 โมงแลงครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ครับผม 2564 ครับ มื้อนี้หลังเลิกงานครับ บรรยากาศดีครับ บ่าวสกลว่าจะเดินออกไปเบิ่งรอบๆบริเวณโรงงาน แล้วก็ย่างไปเล่นแถวๆใกล้ๆนะครับผมเนาะ ตอนนี้มีอ้ายเพิ่นพาไปนำ พาไปเล่น ก็เลยว่าสิไปย่างเล่นจักหน่อยครับ กะคุยกับพี่น้องนำ <coughs> บรรยากาศฝนตกครับ ฝนยังตกคือเก่าอยู่เนาะ บรรยากาศหนาวตัวครับ <laughs> หนาว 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 หนาวหลาย บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งประมาณ 3 มื้อแล้วเนาะครับผม นี่ครับ บริเวณตอนนี้หลังเลิกงานครับผมเนาะ หลังเลิกงานกะถ่ายได้อยู่ครับพี่น้องเนาะ หลังเลิกงานกะบ่ได้มีปัญหาหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเวลาทำงานครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ เป็นบริเวณโรงงานเนาะครับผม ครับ บริเวณโรงงานก็สิมีกล้องวงจรปิดนี่ก็หลายพี่น้อง เกือบ 50 ตัวสิบ่ได้อยู่บ่ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เป็นโรงงานใหญ่เติบครับ มีคอกไก่อยู่สี่คอกเนาะ ที่คนไทยดูแลอยู่ครับ ที่ผมเห็นนี่แหละ นี่ก็เป็นคอกไก่ครับผม คอกไก่ สำหรับฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้สิเป็นเขาเอิ้นบักซานวางแพ็คไข่เนาะครับผมเนาะ ครับ ระบบงานเขาก็สิเป็นนี่ครับ เป็นรางนะครับ เทิงๆนี่ครับ วางมือบ่าวสกลนี่ เป็นรางไข่พี่น้อง รางไข่ ประมาณนี้ครับ ก็มีโอกาสไปย่างเล่นจักหน่อยครับ ย่างเล่นจักหน่อย อ่ะ เบิ่งนะ บ่าวสกลดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ก็ปรับตัวได้แล้วพี่น้อง เพราะว่ามาได้ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ 2 อาทิตย์แล้ว ออกก่อนปะ
เออ ออกก่อน
ยังมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวเข้ากับพวกอ้ายพวกชายเพิ่นอยู่ที่ทำงานได้แล้วเนาะ ประมาณนี้ครับผม หนาว สำหรับงานกะ สิเลิก อยู่ประมาณนี้ตลอดครับผม กะประมาณโอบังคับประมาณชั่วโมงนึงครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับทางขึ้น จะเป็นโนนเนิน ขึ้นแบบนี้ครับผม นี่กับต้นบักส้มพี่น้อง
ส้มแปะตาย
ส้มแปะตายเนาะไอ้ <laughs> หล่นเต็มครับคุณนี่ครับ มันส้มหลายพี่น้อง เนาะส้มหลาย
ไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์ ครับ ครับ ก็เป็นโรงงานระบบ ปิดเด้อพี่น้องเนาะปิดเพราะว่าอย่าง เข้าออกนี่ต้องมี รหัส ครับผมต้องมีรหัสแล้วก็ คนที่เห็นงานจังสิฮู้ครับผม เนาะนะครับบรรยากาศพี่น้อง เธอเรียกได้ย่างออกมา บรรยากาศดีครับผม มื้อนี้ก็มี ผู้เห็นงานนำกันครับ เนาะมานำกันย่างออกก่อนแล้ว เดี๋ยวสิบอกว่าเราซื้อหยัง <laughs> ครับ ส่วนมากอะที่ บ่ได้ถ่ายพวกอ้ายพวกชายเพิ่นกะเฮาก็มาใหม่ก็เกรงใจเพิ่นเนาะครับผมเนาะก็เลย บ่ถ่ายเนาะครับผมก็ได้ถ่ายแต่เจ้าของนี่ละครับนี่ครับบรรยากาศ รอบนอกก็คือ สิเป็นอยู่ท่ามกลางหุบเขาพี่น้องเนาะหุบเขา มันมาตั้งอยู่โดดๆเดี่ยวๆเลยเนาะ เป็นโรงงานระบบปิด ให้ บ่สามารถสิ คนสิมาได้นี่ครับบริเวณเป็นภูเขาครับภูเขาหมดเลยพี่น้อง ภูเขา โอ้หนาวหลายครับ นี่ครับ มีด้านแรกประตูเมื่อกี้นี่มีรหัสนี่ด้านซองก็ต้อง มีรหัสเข้าอีกครับนี่ ปิดครับนี่เห็นปะ ครับ บ่ได้ว่าสิมาง่ายๆครับนี่ครับ ปิดแล้วนี่ครับ ประมาณนี้ ครับ ไม่เวลาน่ะบ่มีเฮ็ดบ่ไอ้ บ่มีบ่ นกพี่น้อง นก แต่มีเฮ็ดนะ <laughs> นี่ครับ ถือว่าทุกอย่างนี่ผมว่านี่ เหมือนเสาไฟเท่าอย่างนี้ผมว่าน่าจะ เอามาลงเองหมดนี่ครับนี่เนาะ สัญญาณอย่าง อันนี้น่าจะเป็นแท่งน้ำเนาะ แท่งน้ำ อยู่นี่ที่มี ฟาร์มงัวนำพี่น้องฟาร์มงัวที่อยู่ข้างหลังนี่ครับ ฟาร์มงัวบางมือบ่าวสกลติดกันเลยครับผมกำแพงติดกันมีฟาร์มงัวอยู่นำ ครับ นะครับบริเวณ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำ อันนี้ของเฮาอยู่บ่ อ๋อ น้ำกันครับฟาร์มงัวบ่ อ๋อรวม คนไหนพี่น้องเพิ่ง ถึงพูนวางมือบ่าวสกลที่เป็น หมู่บ้านคนครับอยู่เทิงภูเขาเลย ครับ บริเวณทางเข้าครับนี่เห็นปะ เพื่อที่ฮอดวางที่ทำงานครับผม คือ สิบ่มีหมู่มีพวก มาเด่นนำดอกครับเพราะว่าเป็น โรงงานตั้งอยู่ในหุบเขาระบบปิดครับผม บ่สามารถเข้าออกได้เนาะ ครับผม ครับ บริเวณเพื่อที่เข้าฮอดโรงงานพี่น้อง เพื่อที่ฮอดโรงงาน หนาว ตอนนี้ย่างลงคลอง ลงเนิน
พักหลับหลับไป
นี่บ่พักนี่บ่ที่ว่ากินได้นะ อ๋อพี่น้องนี่
ตัด
อย่าบอกดิว่าพักนี่ที่เก็บไปให้กิน อ๋อบ่าวสกลกินเทื่อนึงแหละครับพี่น้องนี่ ผักกาดหินว่าท่านแต่ว่ามันเกิดเองบ่ อ๋อ อันที่กินกับลาบไก่เฮาน่ะนะ โอ้ครับนี่พี่น้อง ผัก <laughs> เพิ่นว่าผักกาดหินแต่ว่า เพิ่นเคยเอาไปคั้นส้มแล้วมันแข็งเนาะ แต่ว่ามันกินได้อยู่เนาะ มันก็คล้ายๆผักกาดหินแหละแต่ว่า <laughs> กะ แซ่บยืนบ่ ครับบรรยากาศ ตอนแรงๆพี่น้อง5 โมงกว่าแล้ว ใกล้ฮอดไอเวลา หน้าฮ้อน ไอช่วงที่ บ้านสกุลในเตะตะกร้อนะครับ2 ทุ่มยังบ่มืดนะครับใกล้แล้ว เวลา2 ทุ่มแต่ว่ามันยังบ่มืด ครับ นะครับเพื่อจะเข้ามาฮอด ครับ นี่โอ้ ย่างดีเนี่ยโอ้ บ่ให้งัวมัน
โอ้ย
ย่างมาได้เนาะ
เป็นทางน้ำ
นี่ครับเนาะ แม่นล่ะงัวบ่กล้าย่างข้าม นายจ้างเคยบอกอยู่ที่แม่นเอ้าแต่มันสิล่มเด้ล่มขาหักเลยงัวสิบ่เข้าไปได้ นี่ครับ เห็ดแบบนี้พี่น้อง คืออยู่นี่เพิ่นสิภูเขาลูกนึงคือของเชฟต้นน่ะเพิ่นสิเลี้ยงงัวนี่ครับงัว นี่ งัวครับนี่ นี่ครับ
เอา เตรียมตาเตรียมตาเลย
งัว เล่นต่ำมันกงมาซะแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ครับ
สไลด์บ่ ตัดท่าหรือเปล่า
ตั้งท่าแล้ว ตอนนี้ถึงถนนแล้วครับ ตั้งแต่ย่างมาประมาณตั้งแต่อยู่ห้องตอนนี้9 นาทีพอดีครับนี่ครับตอนนี้ถึงถนนแล้วครับ นี่ นะครับถนน
ไปยังไปเล่นปากบ่
ฮะ
ไปเล่นปากบ่
อยู่ไส ไปอยู่บ่ มันบ่ไกลเฮาบ่
ส่วน
ตอนนี้ถึงถนนแล้วครับนี่
เห็นปากบ่
ใส่
ปากบ่
ไฟส้มอยู่บ่ นี่บ่บังรถออกมานี่
รถมันนั่นแหละ
ไปอยู่บ่
รถตัว
ครับ เอา ตอนนี้ บ่าวสกลย่างอยู่ ริมถนนเดี๋ยวบ่าวสกลขอ ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะมันอันตรายพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีรถแล่นไปมาครับผมเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายไอ้แล้วว่าสิพาไปเล่นอยู่ โกลเด้นพาร์คว่าซั่นมันคืออย่างวุ <laughs> โอเคครับ ครับตอนนี้ย่างมาฮอดอย่างโกลเด้นพาร์คว่าซั่นเนาะถึงแล้วพี่น้อง อ๋อมันเป็น คล้ายๆครับไอ สถานที่ท่องเที่ยวครับ นี่พวกไอ อ๋อพวก ยิงปืนบีบีกันพวกขี่รถมอไซค์นี่ครับนี่เดี๋ยว มอไซค์กลให้มาเบิ่งสักคราวกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ สิมีแบบ ยิงปืนบีบีกันขี่จักรยานขี่ม้าอ๋อ เขาให้เข้าไปอยู่บ่ได้ ครับไปให้เราพาไป ไปน้ำกันครับ มาแล้ว บรรยากาศ ที่เรียกว่าสิย่างกัน เล่นอยู่ในบริเวณแคมป์ครับเราพาย่างออกมาทางนอกกันท่าน บรรยากาศฝนตกพี่น้องครับ บรรยากาศ กะสีคล้ายๆสวนสาธารณะบ้านเฮานะครับผมเบิ่งแล้ว นี่มีลานจอดรถมีอย่างดี เนาะ นี่ครับ มีที่จอดรถ คนพิการครับนี่ สถานที่ท่องเที่ยวครับสรุปแล้วของประเทศอิสราเอล เนาะ
ไหนมันไง
เห็นปะ
เป็นหน้าผานะ
แต่ว่ามันคือมืดล่ะมือมาเขาจังมาบ่
โอ้มาแล้วบ่ฮอด
บ่ฮอดดอก
โอ้นี่ก็
พี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวครับคล้ายๆกับอยุธยานบ้านเฮาเอาว่าง่ายซะ นี่ครับ ก็สิมี ป้ายบอก คล้ายๆบอกสถานที่เนาะนี่ครับนี่เนาะ บอกสถานที่บอกนู่นนี่นั่นครับ ครับก็มีภาษาอังกฤษภาษา ฮิบรูแล้วก็ ภาษานี่อย่างนี้ ครับมีฮอตปักมุดไอ้ นี่พร้อมครับ เนาะปักมุดพร้อมอยู่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ในงาม
ข้างในเห็นปะ
เป็นหน้าผาเป็นแบบอยู่งาม
ไอ้แต่ว่าทางในงามท่านครับ นี่ครับนี่ก็มีวางนั่งเล่น โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี ถือว่าบรรยากาศดีครับ ก็ ถือว่าแรงงานไทยก็เพื่อจะเลิกงานครับ เลิกงานก็ค่ำ เมื่อกี้ก็เห็นรถเข้าออกหลายอยู่ แม่เนาะเขาก็มาเที่ยวกันเนาะ โอ้ ควันออกปาก หนาว หนาวอะไร ไม่ดอกถ้ามันค่ำ ไอ้กล้องมันถ่ายที่แสงน้อยมันบ่ได้นะไอ้ เพราะว่ามันมืดฮะ ได้เบิ่งบรรยากาศ
ไม่
ว่าแต่ฝนจะตกครับพี่น้อง เพราะหน้าฝนบ่ตกถ้าฝนตกนี่คือ พากัน ตากฝนเมื่อแน่นอนเนาะอันนี้เดี๋ยวพา ย่างเบิ่งก่อน จักหน่อย ครับก็จะมีโต๊ะมีอย่างดีครับให้เป็นสถานที่นั่งเล่นครับ ฮะ แม่นอยู่ฝนกับชิมาพี่น้องเดี๋ยวจีกลับแล้วมื้อนี้มาเสื้อเบิ่งพาพี่น้องมาเสื้อเบิ่ง ครับ เนี่ยมี กสิบอกตามในกสิเป็นอันนี้กสิเป็น ปักหมุดเนาะ สแกน ว่าอยู่ณจุดใดครับผมเนาะ ประมาณนี้สถานที่ท่องเที่ยว ของประเทศนี้ ประเทศอิสราเอลครับ ธงชาติอิสราเอล อันนี้ก็จะเป็นว่าง่ายก็จะเป็นแผนผังแผนที่ ว่ายังอยู่ว่างใดเนาะ ครับ ฮะ เอาสำนี้ก็พอแล้วว่าสกุลได้มาสำนี้ก็โอเคแล้ว
ผมมาแล้ว
ฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ยานฝนตกห้ำหนาวดิ บัดนี้ สิย่างเมื่อบัดนี้ ครับย่างเมื่อ
ตอนนี้เป็นกิโลสั่นยังหน่อยเลยยังโลบ่
เป็นรูฮอดรูอยู่หรอก วันนี้ก็มาครับ ไอ้หนึ่งครับไอ้หนึ่ง
ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้
โอ้
อยู่จังหวัดไหนเหรอ
อุบลครับอุบล
อุบลครับอุบลอำเภอหยัง
พิบูลมังสาหาร
อ๋ออำเภอเดียวกับไอ้
จอนนี่
ครับไอ้จอนนี่มือปราบเนาะ ครับผม ใครๆก็รู้จัก ครับผม อุบลราชธานี ห่วยสิได้ไปเที่ยวหาแล้วสัน ไปสิได้เมื่อก่อนกันนี่
เมื่อปีนานเลย
เฮ้ยสิเมื่อปีหน้าโอ้ย แล้วว่าสิเมื่อปีหน้าสันพี่น้อง
3 ปีพอแล้ว 3 ปีพอ
3 ปีพอ เอา นี่ครับบรรยากาศเนาะ ค่ำละพี่น้องค่ำละเลิกงานกับ5 โมงตอนนี้ก็สิบเกือบ6 โมงแล้วบ่ ครับ
เอาไงมันยึดมาไหมมันยึด
เดี๋ยววันหยุด สิพาไปเบิ่งไอ้แล้วว่ามันสิเป็นวิว เป็น หน้าผาหน้าหยังงามๆเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวสกลสิพา
มันเป็นหน้าผา
มาเบิ่งใหม่ เนาะ มื้อนี้กะ ให้มาเบิ่งบริเวณรอบๆแค่นี้ก่อน ครับเอาเดี๋ยวจะไหน ไปฮอดทางเข้าบ้านเดี๋ยวจีถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผมเนาะโอเคครับ ครับผม ตอนนี้ บ่าวสกลย่างมาฮอด โรงงานที่เจ้าของอยู่แล้วเนาะนี่ครับ
มันอยู่
เป็นบริเวณให้เบิ่งวิวเดี๋ยวย่างไปใกล้ดีกว่าไปประตูทางเข้าดีกว่า นี่ครับ ตรงนี้คือฟาร์มไก่ ที่บ่าวสกล ทำงานอยู่ ครับผมเนาะข้างๆจะเป็นฟาร์มงัวของคีบูธ มีคนไทยให้กัน แต่ว่าพวกไอ้พวกเราก็บอกว่าบ่เคยเห็นคนไทยเลยจักเป็นหน้าต่างในซื้ออย่างบ่ฮู้เพราะว่า มาหากันบ่ได้พี่น้องเนาะ คือว่า
ปิด งานปิด
มันเป็นระบบปิดแหละเพราะง่ายครับ การเข้าการออกต้องมี สแกนลาย มีรหัสเข้าแล้วก็กล้องนี่ทั่วโรงงานนี่มันเป็น50พุ่นบ่แต่ละจุดนี่ไหม
อาทิตย์ตัวบนได้คือ
ประมาณน่ะครับ ครับบรรยากาศตอนแรงๆโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศดีไหมว่า <laughs> ท้องฟ้าเนี่ยคือว่าสิตกมาอีก อยู่เนาะตกดิ แสดงว่า ฝนมาเรื่อยๆอันนี้เฮ็ดใหม่บ่ดิเนี่ย
คือเก่าเพื่อสมัยกันเลย
ครับ บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกเลยครับ ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นว่างชั่งน้ำหนักรถป่ะ
บ่เป็นฆ่าเชื้อ น้ำฉีด
อ๋อค่าเสื้อรถ ที่มาเอาไข่เอาอย่างเท่านี้บ่หรือว่าของฟาร์มงัว
เอาขี้เอาหยังนี่แหละของเฮานี่แหละ
อ๋ออันนี้ของเฮาบ่นี่ อ๋ออันนี้เอาไว้ฆ่าเชื้อครับเวลารถออกมาจากข้างนอก มาที่แล่นนี่ก็จะมีระบบ ฉีดยาฉีดหยังเนาะฆ่าเชื้อนี่ครับอ่ะให้เบิ่งวิวจักหน่อย นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ นี่คือ ประตูเรียงนี่คือทางเข้า ของบ่าวสกลเนาะครับผมนี่ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนั้นสิเป็นฟาร์มงัว กำแพงติดกันแต่ว่าก็บ่ฮู้เลยว่า โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าก่อนเด้บ่มีรหัสเข้าดิไปแล้ววะ โอเคเอาเดี๋ยวบ่าวสกล เข้าไปทางในกันครับเนาะเพราะว่ากล้องหลาย เดี๋ยวเข้าไปทางในเดี๋ยวทีไปจบคลิปอยู่ข้างในแล้วกันโอเคครับ ครับผมตอนนี้บ่าวสกลมาฮอดห้องละ หนาวหลายครับพี่น้องครับผมมื้อนี้กะ พาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆที่ทำงานบ่าวสกลเนาะกับไปหลายที่อยู่ เนาะครับกะ สำหรับคลิปนี้กะสิเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ กะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับคือเก่าครับผมตอนนี้ <laughs> หนาวหลายพี่น้องบ่าวสกลขอไปอาบน้ำก่อน ครับขอไปอาบน้ำแล้วครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพเนาะครับผมรับบ่าวสกลอยู่ทางนี้กะสิ รักษาสุขภาพเช่นกันนะครับผมเนาะขอบคุณที่ ยังดูติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลนะครับผมเนาะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม